กอสดิกฟันธงเบนาบิเดซชนะมอร์เรล โดยล่าสุดนั้นโอเล็กซานเดอร์กอสดิกอดีตแชมป์ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทและเป็นคู่ปรับเก่าของทาง DavidBenavidez ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าเบนาวิเดซจะเอาชนะ DavidMorrell ได้ในการชกในเช้านี้ ซึ่งเขาได้บอกว่าผมเดาว่าเบนาบิเดซจะชนะในการชกในครั้งนี้ แต่จะเป็นการชกที่ดุเดือด ผมเคยชกกับเขา ผมรู้ว่าเขาจะทำอะไร ผมคิดว่ามอร์เรลจะประสบความสำเร็จในช่วง สองสาม ยกแรก จากนั้นเบนาบิเดซจะเริ่มกุมความได้เปรียบ และเบนาบิเดซจะชนะคะแนนเอกฉันท์เขาเป็นนักชกที่เก่งมาก ผมเคยขึ้นสังเวียนกับนักชกหลายๆคน ทั้งนักชกที่แข็งแกร่ง และนักชกที่มีความแตกต่างจากคนอื่น ผมจะไม่บอกว่าผมประทับใจอะไรเขาเป็นพิเศษ เพราะผมเคยชกกับเขาในช่วงสมัยก่อน ผมรู้ว่าจะต้องเจอกับอะไร แต่ผมยืนยันได้ว่าเขาเก่งมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเก่งมากในรุ่นไลท์เฮฟวีเวท โอเล็กซานเดอร์กอสดิกกล่าวกับ Boxing Scene สำหรับกอสดิกนั้น เขาเป็นนักชกคนสุดท้ายที่ขึ้นชกกับเบนาบิเดซและเขาก็แพ้คะแนนเอกฉันท์ในการชกเปิดตัวในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทของทาง The Mexican Monster DavidBenavidez เมื่อเดือนมิถุนายนในปีที่ผ่านมา ในไฟต์นั้นกอสดิกออกสตาร์ทได้ช้า โดยเขาแพ้ไปหลายๆยกทั้งในช่วงแรกและในช่วงท้ายนั่นเอง